สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับป้อมซ่าคือเก่าจ้ะ มื้อนี้จ้ะ ป้อมซ่าสิมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งของป้อมซ่าที่มี ป้อมซ่าเคยบอกอยู่ว่าป้อมซ่ามีต้นไม้ชนิดนี้ แต่ว่าบ่ได้บอกพี่น้องว่าชื่อต้นไม้หยัง เพราะว่าป้อมซ่าบ่รู้เนาะ ตอนที่ไปซื้อ มันบ่มีป้ายชื่อติดไว้ เหมือนแบบเขาเพาะชำมาแล้วบ่ได้ออกมาจากแบบว่าร้านใหญ่ๆ แล้วบ่ได้ติดป้ายชื่อไว้ ท้ายที่สุดป้อมซ่าก็ไปหาเจอแล้วว่ามันคือหยัง มันคือต้น Hoya linearis เนี่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้อมซ่าสิขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็ป้อมซ่าไปเสิร์ชเบิ่ง เอ้า บ่รู้ว่ามันมีดอกอันเนี้ย ต้นอันเนี้ย บ่รู้เลยว่ามันมีดอก รู้แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่ย่อย เดี๋ยวป้อมซ่าสิขึ้นรูปไว้ให้เบิ่ง เพราะว่าบ่เคยเห็นดอกมัน แล้วป้อมซ่าก็เลยบ่รู้ว่ามันมีดอก คราวนี้อะ ป้อมซ่าย่างผ่านร้านดอกไม้เนาะ แล้วไปเห็นพันธุ์เนี่ย พันธุ์ที่ป้อมซ่ามีเนี่ย ป้อมก็ซื้อมาจากร้านนั่นแหละ แต่ว่าเขาขายให้ในราคาถูก เพราะว่ามันเกือบจะตายแล้ว ป้อมซ่าเห็นอยากได้ต้นไม้ที่มันย่อยๆ ลงมา มันสิให้ความแบบว่าอ่อนช้อยเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮามีอันต้นไม้ที่อันเฮาแขวนแล้วมันอันห้อยลงมาจั่งซี้ ป้อมซ่าก็เลยถามซื้อเขา เขาก็เลยขายให้ราคาที่ถูก เพราะว่ามันบ่ค่อยสวย มันก็บ่ถึงกับใกล้ตาย แต่ว่ามันบ่ค่อยสวยจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ป้อมซ่าก็เลยเสิร์ชไปเบิ่ง ก็เลยไปเจอ มันเป็นชนิดเดียวกันกับของโฮยา เดี๋ยวป้อมซ่าขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วดอกเขาค่อนข้างสวยจ้ะพี่น้อง ไอ้ความที่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเขามีดอก ก็นึกว่าเขาเป็นเล่นไม้ใบ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าของเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงเขาบ่ถูกวิธี เขาก็เลยบ่เคยให้ดอกจักเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้ป้อมซ่าสิมาอันแบบว่าขยายพันธุ์อันนี้ เพราะว่าป้อมซ่าย่างผ่านร้านที่ซื้อมาแล้วไปเห็นแบบว่า ถ้าเกิดว่าเทียบกับที่ป้อมซ่ามีอะ เกือบ 400 โคนจ้ะพี่น้อง เนี่ย พันธุ์เนี้ย เกือบ 400 กระถางเท่ากันกับของเราเลยอะ ใบดอกประมาณเท่าเนี้ย เกือบ 400 ก็เลยคิดว่า อุ้ย มันแพงขนาดนี้ เราของป้อมซ่าน่ะเลี้ยงไว้ผิดวิธี มันช่วงนี้มันบ่ได้อยู่ในอันที่ที่มันโดนแดดเนาะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนแบบว่าเขาไม่ค่อยได้เจอแดด แล้วเขาเหมือนจะตายลงไป ป้อมซ่าก็เลยเห็นราคาที่เขามีแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าเขามีดอก เป็นไม้ที่มีดอก ตอนนี้เราจะต้องเริ่มขยาย อาจสิขยายแล้วก็แบ่งให้หมู่ให้หยังก็ว่ากันไป แต่ว่าเราต้องขยายก่อนที่เขาสิตาย บ่ให้เราได้ขยายแล้วก็ถ้าไปซื้อเขามันก็แพงแล้วจ้ะ เนี่ย ถ้าแบบพี่น้องผู้ใดอยากรู้ว่าดอกเขาเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเสิร์ชหาตามที่ป้อมซ่าขึ้นชื่อไว้ให้เด้อ ดอกเขาสวย แต่เราเลี้ยงไม่ถูกวิธี เขาเลยไม่เคยให้ดอกเราเลย ค่อนข้างคิดว่าน่าสิชอบแสงพอสมควร ตอนแรกอะป้อมซ่าคิดว่ามันเป็นไม้ใบแล้วอาจจะบ่ต้องชอบแสงหลายจนเกินไป แต่คราวนี้มันไม่ใช่ มันเป็นไม้ดอก เขาก็เลยต้องการแสงนิดนึง เนี่ย ป้อมซ่าสิมาขยายพันธุ์ได้กระถางมาสองกระถาง ขยายพันธุ์โดยการปักชำ วิธีการขยายพันธุ์ของอันต้นโฮยานี่ก็บ่ยากจ้ะ มันไม่ใช่วิธียากนะ ตอนที่เราขยาย เพราะว่าป้อมซ่านะขยายไปอีก ใส่กระถางหนึ่ง แต่อันนั้นกระถางนั้นไม่โดนแดดแบบตายแบบซิกแงแกแบบ เอาชีวิตบ่คืน เอาคืนมาบ่ได้จ้ะ แล้วก็เนี่ย ไอเนี้ยมันก็ใกล้แล้ว นี่ส่วนที่แบบว่าไม่มีใบเลยนี่คือใกล้แล้ว แต่เราต้องรีบขยายพันธุ์ก่อนที่เขาจะสูญพันธุ์ เนี่ยจ้ะ วิธีขยายพันธุ์ของต้นอันนี้ Hoya linearis ชื่อมันเนาะ ป้อมซ่าก็สิตัดออกมา ประมาณนี้ แล้วเราก็จะตัดส่วนที่เขาจะตายนี้ออกไป ตัดออกไปเลย มันจะเหลือประมาณนี้ นี่ อย่างนี้ ถ้าพี่น้องเห็นเนาะ ใบดอกเขาก็จะออกตามแง่งเงี้ย ถ้าเขาได้เจอ เราจะลองเลี้ยงดู ทำใหม่ ทำวิธีใหม่ แล้วจะลองเลี้ยงดูว่า ถ้าเกิดว่าเราปักชำลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันแตกยอดออกมาเนี้ย เอาไปไว้ในที่แดด มันจะมีดอกให้เราได้ชมไหม จะลองเบิ่ง แต่ความที่เราไม่รู้เราก็คิดว่าเป็นไม้ใบเนาะ วิธีการปักชำ พี่ป้อมซ่ามาใกล้ๆให้พี่น้องเห็น ถ้าพี่น้องเห็นนี่ ตรงเนี้ยคือรากเขาจะออกมาตามแง่งตรงนี้นี่ ถ้าพี่น้องสังเกตเห็น เนี่ย ตรงรากเขาจะเนี่ยออกตามอย่างเงี้ย วิธีการปักชำก็คือตัดแล้วเสียบลงเลย ก็เสียบลงในกระถาง แบบนี้ที่เฮามีอันกระถางที่ป้อมซ่ามันเป็นกระถางที่บ่มีรูเนาะ ป้อมซ่าก็สิตัดออกประมาณ คือเราจะได้กระถางหนึ่งให้มันแบบว่า ปักหลายๆอันให้กระถางหนึ่งให้มันขึ้นได้เต็มเนาะ ป้อมซ่าก็สิตัดประมาณนี้ เพราะว่านี่เขามีอันตุ่มของเขาอยู่แล้ว เฮาก็เสียบ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยฉีดน้ำเนาะ เสียบอันนี้ เสียบลงไปเลย นี่ ประมาณนี้ พี่น้องเห็นบ่ เสียบเข้าไปให้ตัวไอ้กิ่งตรงเนี้ย ที่เป็นตุ่มที่มันสิออกฮากนี่ ให้มันอยู่ใต้ดิน อันนี้เราก็เอานี้ออก ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็เด็ดตัวนี้ออกไป นี่ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ แล้วเราก็เสียบลงไป พี่น้องเห็นบ่ เสียบลงไปอย่างนี้นะ เสียบให้แบบว่าไอ้ตุ่มตาของเขาน่ะให้มันอยู่ใต้พื้นดินลงไป เพราะว่าถ้ามันอยู่บนแล้วมันรากมันไอ้ส่วนที่มันทำให้เกิดรากมันไม่ได้อยู่ไอ้นั่นอยู่ใต้ดินแล้วมันก็ไม่เกิด การที่เขาจะเกิดรากเขาก็ต้องมีความชื้น น้ำช่วงแรกอย่าให้ขาด แล้วก็อย่าให้โดนแดดจัดไอ้เรื่องโดนแดดอะบ่โดนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าอยู่นอร์เวย์มันบ่ค่อยมีแดดช่วงนี้เนาะ นี่ป้อมซ่าก็จะตัดประมาณนี้ แล้วเราก็จุ่มลง จับแบบนี้ เสียบลงไป กะว่าให้รากเขาอยู่ใต้พอดี แล้วเวลารดน้ำเขาก็ใช้แบบสปอกกี้ฉีดเนาะ อุ้ยแพงอ่ะอันเนี้ย มันเป็นโฮย่าที่มีดอกแบบอึ้งเลยอ่ะ ปอมซาต้อง เฮ้ย มันจะต้องตายไม่ได้ เราจะต้องรีบขยายพันธุ์เขาทันที เห็นราคาแล้วแบบ คุณตายไม่ได้ ประมาณนี้ เพื่อนก็เคย เขาก็บอกอยู่ว่าให้เวลาขยายพันธุ์ไหนขยายเพื่อเขานำแหน่ ปอมซ่าก็บ่ได้ขยายจักเทื่อ บ่มีเวลาขยาย ขยายของเจ้าของแล้วก็ตาย อันนี้คือแบบเราต้องรีบขยายก่อนที่เขาจะตายลงไป ดูสภาพแล้วเหมือนจะไม่รอด ต้องขยายพันธุ์เขาไว้ โอ้ยแพงให้ โฮย่ามันจะให้ดอกที่สวยเหมือนกัน ถ้าเรา เนี่ยจ้ะพี่น้อง การที่เราเลี้ยงไปเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไม้ดอกเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็จะเสิร์ชหาก็บ่ได้ เนี่ย เสียบลงไป ผมซาสิเสียบแล้วก็เอาสิแขวนไว้ แขวนในหน้าต่างให้มันโดนแดด เราจะไม่ทำอย่างเดิมแล้ว เราจะให้เขาได้โดนแดด เสียบลงไปละลายนี่จักหน่อยเพื่อบางต้นแบบว่าเขาอาจจะบ่ติด มันก็จะได้แบบไม่หลอมแหลม ถ้าเกิดว่ามันต้นไหนที่มันติดกับไม่ติดมันก็จะได้ไม่ดูหลอมแหลม ให้มันแน่นนิดนึง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสาขอใส่อีกกระถางหนึ่งก่อนเด้อ
ตาย ตาย ใบร่วง เขาไม่ได้เจอแดด เบิ่ง คิดเบิ่งเอาพี่น้อง ต้นไม้บ่ได้เจอแดดก็ตายเด้ คิดเบิ่งเอาว่าคนถ้าบ่เจอแดดสิเป็นจั่งใดเนาะ เขาไม่ได้สังเคราะห์แสงอะ ป้อมซ่ามักเพราะว่ามันให้ความอ่อนช้อย เวลาเฮาเอาไปห้อยไว้นี่ ใบเขาสิย้อยลงมา ที่อยากได้เพราะว่าหยัง ตอนแรกอยากได้อันแบบห้อยลงมาแบบนี้เหมือนไอ้เคราฤาษีอะ แต่คราวนี้เคราฤาษีที่นี่ก็ไม่มีขาย หายากมาก ต้นเคราฤาษี คิดว่าเมืองนอกเขาสิบ่เล่นกันนะ ป้อมซ่าว่า เพราะว่ามันจะเลี้ยงยากหน่อยเคราฤาษี มันด้วยอากาศนะ ด้วยอากาศมันเฮ็ดให้เลี้ยงยากแหน่จักหน่อย มันไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่สามารถเอาเขาออกไปอยู่ในที่กลางแจ้งได้ อันนี้ก็ที่กลางแจ้งได้อยู่ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวก็ต้องแบกเขาเข้ามาอีก แล้วถ้าเลี้ยงไม่ถูกวิธีต้นไม้มันก็ ถ้าไม่เหมาะกับสภาพพื้นที่มันก็ตายลงไปเนาะ เขาบอกว่าต้นนี้พยายามอย่าให้น้ำมันขาดจ้ะ เพราะว่าใบเขาจะเป็นใบที่ใบไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำสำคัญ อย่าให้เขาขาดน้ำ พยายามอย่าให้ขาดน้ำ เราจะลองเลี้ยงดูซิว่า ถ้ามันโดนแดดมันสิออกอันนี้บ่ ออกดอกบ่
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า การปักชำดอก Hoya linearis linearis เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าสิ ถ้าผู้ใดอยากติดตามเบิ่งว่าอันเวลาเขางอกเป็นจั่งใด เดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีอยู่บ้านนี่ ถ้าเห็นเขาเป็นแบบนี้ก็พยายามขยายพันธุ์ไว้ เพราะว่าเขาค่อนข้างแพงแหน่จักหน่อย ดูเหมือนเขาสิมีแบบสามสี่อันกิ่งที่ห้อยลงมาน่ะก็ถือ 300 กว่าโคนจ้ะพี่น้อง ดอกไม้แพงกว่ากับข้าวอีกบางครั้งอะ นี่ ขยายมาแล้วสองต้นแล้ว เดี๋ยวป้อมซ่าสิไปหาที่ห้อยให้เขาได้โดนแสงกว่าที่เก่า แล้วสิมาเบิ่งว่าเวลาเขางอก งอกเป็นแบบใด แล้วก็ปีนี้จะพยายามเลี้ยงให้เขาเลี้ยงดีๆ แล้วให้เขาพยายามสิเห็นดอกเขา จะได้เห็นบ่บุ ป้อมซ่าก็บ่รู้ ด้วยอากาศ ด้วย แสงแดดด้วยแน่นึงเนาะ คลิปนี้ป้อมซ่าก็มีในซ้ำนี่จ้ะมาฝากพี่น้องนี่ดอก Hoya ถ้าผู้ใดมีอยู่บ้านก็ขยายพันธุ์หรือว่าเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็อยู่บ้านมันหลายก็เอาไปแจกเพื่อนๆก็ได้จ้ะ Hoya linearis เดี๋ยวป้อมซ่าขึ้นชื่อไว้แล้วก็ไป search เบิ่งเด้อว่าดอกมันเป็นแบบใดแต่ดอกมันสีขาวค่อนข้างงามอยู่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ป้อมซ่าก็มีส่ำนี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าแม่เด้อจ้าเพราะว่าป้อมซ่าก็สิได้นำคลิปดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ถ้าผู้ใดมีความชื่นชอบต้นไม้คือจั่งป้อมซ่าก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สอบถามกันมาได้จ้ะ มาเว้ามาคุยกันเรื่องของต้นไม้เนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า